สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพรินซ์พระเจ้าสันวงศาโรจน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อว่ากาจังค่ะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ อยู่ที่วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะ หลักสูตร Health Data Science หรือว่าวิทยาศาสตร์ข้อมูลสุขภาพนั่นเองค่ะ หลักสูตรนี้นะคะได้เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ หลักสูตรของเรานะคะเห็นความสำคัญเกี่ยวกับด้าน Data ค่ะ และที่สำคัญนะคะเรานะคะได้ใช้ Data ค่ะมาประยุกต์ใช้กับทางด้านการแพทย์ เราใช้ Data มาทำอะไรบ้าง Data ที่ใช้นะคะเราใช้มาวิเคราะห์ มาทำโมเดล แล้วก็มา predict สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรือว่ามาทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วค่ะ ถ้าถามว่าทางด้านการแพทย์นะคะ เราเนี่ยเอามาใช้ทำอะไรได้บ้าง ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า precision medicine หรือว่าการแพทย์แม่นยำนะคะ เราได้ใช้ Data ค่ะ เพื่อที่จะมาทำนายโรคที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ สิ่งที่ประทับใจนะคะ นอกเหนือจากเรียนการสอนที่น่าสนใจแล้วนะคะ ที่นี่ค่ะยังให้ความสนใจเกี่ยวกับการเรียนเชิญวิทยากรเข้ามาสอนในเนื้อหาด้านนั้นๆ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็น specialist ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้เนื้อหาที่เต็มเปี่ยมแล้วก็เข้าใจทางด้านนั้นได้จริงๆค่ะ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจอีกนะคะ ก็คือด้วยความที่เรานะคะเป็น co-program ก็คือเราจะได้เรียนกับทางมจธหรือว่าพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะ เราก็จะได้เรียนถึง สอง มหาลัย สอง คณะ แล้วก็จะได้ใส่ สอง เครื่องแบบด้วยค่ะ